กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยขอท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานไว้อาลัยให้กองแช่งที่สูญสลายหายไปกับรากมะม่วงนะครับผม ก็ขอให้ ไปสู่สุคติแล้วกันนะ กองแช่งทุกคนนะ คือก็เข้าใจนะ ว่าโลกนี้มันอยู่ยากอะนะ ไปปรโลกแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องกูด้วยนะ กองแช่ง ทุกคนเหรอ นะ ไปดีมาดี ซึมิมาเซนะครับผมกองแช่ง และก่อนที่กองแช่งจะไปปรโลกเนี่ยพวกมึงต้องโอ้โห <laughs> พวกมึงอย่าลืมไปซื้อแว่นออฟตัสกันด้วยละกันนะออกรุ่นใหม่มาเขาเรียกว่า Exhausted Stainless Steel นะตอนนี้โปรโมชั่นยืดไปถึงสิงหาเนี่ยอันนี้คือรูปนี่มึงดูข้างล่างมึงดูข้างล่างนี่มึงอย่าไปโฟกัสข้างบนมึงดูข้างล่างนี่รูปแว่นเต็มๆนะใช้โค้ด FIFA WaTaFak อันนี้สำคัญลดเพิ่มอีกนะและก็ลุ้นเพย์5ด้วย คือลดโคตรๆทั้งกองเชียร์และกองแช่งไปจัดได้นะครับโอ้โหแล้วใครเปิดวาร์ปมาหลายเรื่องเลยนะ นี่ถอดประกอบได้นะข่าวแว่นแบบนี่เห็นปะโอ้ เป็นไงเนี่ยมันใช้เทคนิคพิเศษไงดีโคตรๆนะผมใช้มายาวนานนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทำ tie-in นะลูกค้านะใช้แบบนี้ไปก่อนนะลูกค้านะขอบคุณครับใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากหรือจะฝากขายนักเตะหายากก็ยังได้ซื้อง่ายขายคล่องปลอดภัย 100% ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแถมมีบริการรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกรับเติมฟุตบอลมาสเตอร์2 Free Fire ROV ก็มี ID ขายด้วยนะครับเครื่องดื่มควอนตัมช่วยเพิ่มโฟกัสในการเล่นเกมอร่อยปลอดภัยมีประโยชน์จากสารสกัดจากธรรมชาติไม่ใส่สารกระตุ้นไม่ใส่สารกันเสียไม่อ้วนแคลอรี่ต่ำใครๆก็ดื่มได้นี่ผมกินโชว์ตอนตี 4แม่งเลยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลด100 บาทบอกตรงรสชาตินี่อร่อยแรงถูกใจพี่บ่าวมากๆเลยนี่วันนี้มาให้อีกเป็นรอบที่2นะครับรวมกันก็2รอบ 20,000 นะตามสัญญาคลิปที่แล้วนี่แบบว่าเปิดแบบโคตรร่ำรวยแล้วตอนแรกผมนึกว่าเป็น rate ปกติเว้ยซึ่งไอ้เหี้ยไม่ใช่เฉยว่ะไอ้เหี้ยกูไปดูคนอื่นเปิดแบบเกลือสัสๆแทบไม่ walk เลยไปแค่ครึ่งๆกลางๆนะครับผมกดนี่คือ walk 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 รัวๆ walk แต่ตัวเทพๆโอ้โหกูไม่อยากเชื่อเลยไปจัดไปแล้วกันตอนนี้น่าจะอีก 9,000 นะอีก 9,000 น่าจะครบ 20,000 แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราน่าจะเลยไปพันกว่าๆนะครับ นะจัดไป 9,000 ไปเลย900 เหรียญนะครับผมขอสัก 9,000 ไลค์ได้ไหม9,000 ไลค์ไม่ได้ขอสัก900เอาสัก9ไลค์พอละไอ้เหี้ย ขอเยอะไปแม่งไม่เคยถึงไอ้สัตว์ จัดไปครับเนี่ยวันนี้ก็คือแบบกุลิตแน่นอนคือผมหวังแค่ตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมพวกบวก8อะไรเงี้ยมันก็ผมได้ทุกตัวที่มันเก่งที่สุดในเซิร์ฟไปแล้วนะกูแค่อยากได้กุลิตอ่ะเนี่ยเห็นปะเปิดตัวที่ 14,000นะครับพุ่งทะยานมาตอนนี้ 180,000ถ้าได้นี่ไม่โคตรรวยนะขออะไรไอ้เหี้ยพี่กูไม่ไหวแล้วแม่งอยากได้โคตรๆจัดไปเลยละกันรูปแบบที่2 200 เหรียญคลิกที 2,000 บาท มาหน่อยขอบอล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชียบอลได้เยอะขึ้นหรอรอบที่แล้วนี่ได้เยอะสุดบอลทองแค่5นะครับ อันนี้คือผมไม่สนแล้วนะท่านผู้ชมนะใครเอาก็เอานะกูกด200อย่างเดียวเลยนะเฮ้ยแล้วผมเห็นน้องๆหนูหลายคนบอกมานะครับผมว่าประมาณ 30% บวกๆเนี่ยแม่งก็รวยล้นฟ้าแล้วนะได้เนาะเดี๋ยวพี่จัดให้เลยว่ะกี่เปอร์เซ็นต์วะ33ได้ไหมไอ้กูต้องลองว่ะผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีความโอ้ ไอ้สัตว์มันหลอกกูหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกูว่ามันแปลกๆละ 30% เหรอมันได้จริงเหรอกูเปลืองไปเปล่าวะมันหลอกใช่ไหมมันบอกว่ามันไปดูใครก็ไม่รู้มา10,000เขาได้เป็น20กว่าใบอะไรเงี้ยผมก็ว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าผมกด50มันก็แตกรัวๆนะ โอ้ย ไอสัตว์ นี่ไงบอก40ไปแล้วไอสัตว์เนี่ย 50% ไม่ยังยากเลยครับนี่ไงไอ้เหี้ยผมว่าแม่งมันต้องเป็นไอ้พวกอยากให้ผมเจ๊งป่ะวะคือถ้าไม่มานี่คือจบแล้วนะกูขาดทุนเป็น1ใบหายไป1ใบแล้วนะแทนที่จะได้ดูนะคือถ้าเกิดกด3ครั้งแล้วมาใบหนึ่งเนี่ยกูไปกดทีละ100ดีกว่าถ้าไม่มาสักอันนี่คือกูเสียไปใบหนึ่งนะกูแช่งใครนะมึง ไม่เจริญสักคนเฮ้ยโอ้ ไอ้สัตว์มาโอเคตอนนี้กลับมาเท่าทุนนะครับขาดทุนไปประมาณ 10% แต่ไม่เป็นไรเอ๊ะกูไปทีละ100ดีกว่าว่ะกูเอาชัวร์ๆดีกว่าไหมกดบอลทองทีละอันมีบอล10อันเผื่อได้5บอลก็คุ้มแล้วบอลทอง1อัน 13% เนี่ยเหรอ10อันได้5มึงหรือเปล่ามันจะได้5ได้ยังไง 13% น่ะกด10ทีมาทีนึงมึงก็ขาดทุนแล้วไอ้เหี้ยคือพวกมึงควรไปเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มอีกสักหน่อยก็ยังดีนะคณิตศาสตร์เบื้องต้นไหนเหี้ยเนี่ยคณิตศาสตร์ป.2 อ่ะไอ้สัตว์10ทีมา 130% นะมาใบหนึ่งเนี่ยกูว่าขาดทุนไป 30% อยู่ดีมันก็ใจหลมปะไอ้พวกกองแช่งนี่แบบมันพยายามทำทุกวิถีทางจริงว่ะให้ผมเจ๊งว่ะแต่ผมก็กู้สถานการณ์คืนมานะด้วยความมือดอกว่ากูได้มาใบหนึ่งนะไอ้สัตว์กูเริ่มไม่ไหวแล้วคือผมไม่สามารถรู้ได้เลยไหมว่าอะไรที่เป็นจริงอะไรที่หวังดีอะไรที่กองแช่งเหี้ยอะไรมันไม่มั่วกันไปหมดแล้วตอนเนี้ยไอ้ใบที่สองสัก100 เหรียญนะเอามา เฮ้ย2เองเหรอ โอ้เมื่อกี้6นะครับตอนนี้2ว่ะ 13% นะบอลนี่ 13% นะไอ้ถ้ามาก็คือคุ้มอะ แต่ถ้าไม่มาก็ เฮ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ย 13% ไอ้สัตว์เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงน้องๆดูพี่ไว้ 13% โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย 13% เชี่ยของจริงว่ะ ใจกูมาใจกู 13% ละ โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย 13% ยังคุ้มอยู่นะเพราะมันมาอันแรกไง มาแรก16นะอันที่16โอ้ยเหี้ยว่าเมื่อกี้แม่งดวงกูไปหมดแล้วป่ะ ไอ้สัตว์ โอ้โหดูดิแตกรัว 13% ไม่ได้ว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มาว่ะ ไอ้สัตว์อีกทีดิ 13เอ้า โอ้แตกไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้จอกูหายเฉยเลย20ดิ ไอ้เหี้ยกูว่าแบบกูผีพนันแล้ววะ20ดิไอ้เหี้ยกูผีพนันอีกสักทีนะมันจะได้เปิดการ์ดน้อยเพราะว่ามันลุ้นเหี้ยอะไรพวกนี้แหละท่านผู้ชมนะ โอ้โหเหี้ยกูว่าพอดีป่าวะ ไอ้สัตว์กูว่าแม่งไม่ใช่ละเราไม่ควรเดินเส้นทางนี้ว่ะกรุณารับวัตถุดิบอ๋อโอเคบอกว่าเราไม่ควรเดินเส้นทางนี้ว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โหมา3เริ่มมาน้อยนะอีกสักทีดิ ผีพนัน เข้าสิง กูว่าไป100ไอ้สัตว์เนี่ย แม่งกูจะไม่ได้เปิดแล้วล่ะ เอามาก่อนท่านผู้ชม หรือว่า50วะ ไอ้เหี้ย50มันไม่มา <laughs> กูควร100ทุกครั้งคือชีวิตกูจะง่ายแล้วนะ ไอ้สัตว์แม่งเหมือนกูเล่นบาคาร่าครั้งแรกอะตอนที่ 10% แล้วแม่งออกอะแล้วหลังจากนั้นนี่คือกูโดนแดกยาวอะคืออารมณ์เดียวกันเลยเว้ยมันให้กูได้ครั้งแรกอะแล้วที่เหลือมันแดกกูหมดอะจนกูหมดตัวจนกูต้องเอาบ้านไปจำนองอะเพื่อมาเล่นอะหวังที่จะได้เงินที่เสียไปคืนอะมึงเข้าใจไหมน้องไอสัตว์กูรู้สึกแบบนั้นเลยอะไอ้เหี้ยโอ้ แม่งเอ้ยกดกัน บอลทองโหบอลทองเริ่มน้อยอะเอาให้มันจบๆไปเลยดีกว่านะผมว่านะน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้ว ถูกต้องปะเราจะไม่เสี่ยงอะเอาพูดง่ายๆอะกูไม่เสี่ยงแล้ว นะ โอ้โหดูดิกดทีละ100แม่งได้อย่างน้อยเลยไม่เสี่ยงดีกว่าปะ ขอเปิดการ์ดเยอะๆดีกว่าคนดูมีความสุขกว่าได้ดูการ์ดไหลไปมันลุ้นเหี้ยอะไรแบบนี้เลอะเทอะไอ้สัตว์แม่งแทนที่จะได้การ์ดเยอะๆก็ไม่ได้นะอีกสักทีดิ <laughs> อันนี้เหรียญมันนี่ไงอันนี้ไม่ได้ผีพนันนะไม่ได้ผีพนันแต่เหรียญมันเหลือแค่นี้เราก็ต้องจัดไป 23% กด เอ้ย เนี่ย ถ้าหยุดก็คือโอเคเนี่ยเห็นปะอันนี้คือถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่หยุดนะครับแต่กูมีประสบการณ์แล้วไงหยุดได้ไงใจยังเต้นอยู่หยุดได้เดี๋ยวตังค์ไม่มีแล้ว ได้มาเท่าไหร่เนี่ยไปลบกันเองแล้วกันนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะอันนี้คือเป็นหนึ่งในไม่กี่กิจกรรมอ่ะที่มาเล่นซ้ำอ่ะปกติแล้วผมจะกิจกรรมละรอบอ่ะไอ้เหี้ยมันก็เปลืองตายห่าแล้วอันนี้คือ2รอบอ่ะเพราะว่ามันร่อยคลิปนี้มันร่อยเกินนะแล้วยอดไลค์มันก็มาไงผมก็จัดให้อ่ะตามสัญญานะก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสักหน่อยแล้วกันนะเราจะมาเปิดแบบพีคๆไปเลยไหมทีมผมมันแน่นแล้วไงมันไม่มีที่เหลือแล้วอ่ะอันนี้คือวัตถุดิบรอตีกุลิตเลยนะคือพร้อมตีกุลิตสัสๆนะขาดอย่างเดียวคือขาดกุลิตนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดล่ากุลิต แม่งได้ชัวร์กูบอกแค่นี้มือกูทองโคตรๆนี่กูล่ากุลิตเลยกูเปิดเลยไอคอนใบแรกท่านผู้ชมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คลิกไปก่อน มาไฟหรือเปล่า ไม่ไฟฮะ ยังไงโอ้โหแพลสติกไข่เบิร์ดป่ะเพื่อนร่วมชาติมาแล้วป่ะโอ้โหสักพักแม่งมาแน่นอนฟูฮอลแลนด์กูบอกแค่นี้อันนี้ได้มา6ใบนะครับได้มา6ใบก็ถือว่าโอเค นะฮะ <laughs> ไม่ได้อย่าร้องมึงอะอย่าร้องน้องโอ้คลิปที่แล้วมึงร้องดิดร้องดิ้นร้องไปฟ้องแม่อีกอะโอ้แล้วแม่ก็ใช้ไปล้างจานกรอกน้ำอะน้องมึงก็แหละอย่าร้องไอ้ตัดกูเอาเหี้ยอะไรมาร้องน้องกูคุ้มจะตายห่าแล้วคุ้มจะไม่รู้จะคุ้มเหี้ยอะไรนะน้องมึงบอกตัวเองดีกว่านะเออแม่งเกลือมาทั้งคลิปกูยังไม่ร้องเลยคลิปเนี้ยเพราะกูเฮ้ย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 ปีอะไรกล้องหน้ากล้องหน้าเฮ้ย ยังไง ใครไม่รู้แต่116เอามาตีกุลิต โอ้โห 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 มึงอย่าร้องน้องมึงอย่าร้องมึงอย่าร้องอย่าเบะอย่าเบะอย่าเบะไปกรอกน้ำไป เออใครไม่รู้30,000 116เอามาตีกุลิตเลยเออ EBS นะ EBS ใช่ไหมเออ EBS เมื่อกี้ผมนึกชื่อปีไม่ได้นะครับอันนี้คือใบแรกนะลุ้นบวก8นะลุ้นบวก8เหกลูกตาดูไว้เอาทิชชู่ที่วางหน้าคอมมึงมาแล้วซับน้ำตามึงด้วย ไอ้สัตว์ไม่อยากพูดเยอะโอ้สงสารเลยครับสงสารกงแช่งเลยฮะ จันคิดว่าจันจะรวยไหมมึงยังถามอีกเหรอมึงยังถามอีกเลยว่าจะรวยอีกไหมเนี่ยน้องมึงไม่เห็นเหรอลูกตาไม่ดีเหรอ นะลูกตาเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟยังไงโมซาร่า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 เท่าไหร่ครับ 12,000โอ้โหเป็นไง ตบมือครับตบมือครับ ตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟครับ นี่ฮะตีกองแช่งให้บินไปลงหลุม <laughs> ยังเปิดนี้ขั้นกลางหน่อยแล้วกันเปิดเล่นๆไปชิวๆ เออโอ้ไม่มาว่ะ ใครวะเนี่ยโอ้โห111เหรออันนี้คือวัตถุดิบตีกุลิตทั้งนั้นนะครับไอ้เหี้ยกูไม่มีที่จะเปิดแล้วอะนักเตะตอนเนี้ยไอ้พวกลุ้นบวก5เลยเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเอาไปเป็นคลิปตีบวกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมันไม่มีที่เปิดแล้วจริงๆว่ะผมว่าผมต้องเอาไอ้พวกบวก8ที่ผมเก็บรักษาไว้เนี่ยไอ้พวกที่ผมเก็บสะสมไว้เนี่ยผมต้องเอาไปทิ้งบ้างแล้ววะไม่งั้นมันไม่เหลือพื้นที่แล้ววะคือมือมันทองเกินไปมั้งอย่างเงี้ยนะเนี่ยคือ stat ต่ำสุดคือไคเวิร์ดแล้ววะอันนี้คือถ้ากูได้กุลิตมานี่คือซัดบวก5แบบรวดเดียวอะขอจัดบวก8ไอคอนไปเลยแล้วกันเออขาดแค่กุลิตเนี่ยมันจะมีคนขายปะวะไม่รู้มีเปล่านะท่านผู้ชมอยากได้ปะเปิดเองดีกว่าผมว่าเปิดยังไงก็มามือทองแล้วอย่างวันนี้ครับขอปีกับตันแล้วกัน บวก8มา จังหวะนี้ฮะ ตบมือโอ้โหแม่งหยุดนี่เหรอแม็กอลาดุด ไอ้สัตว์ ทำไมมันกากจังวะกากสัสๆต่อด้วยไอคอนไว้สุดท้ายแล้วกันนะผมเปิดไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน6ใบนะครับอันนี้คือแบบเน้นๆเลยนะ คลิปที่แล้วนี่คือรวยทุกใบแต่ผมไปดูคนอื่นมานี่เกลือสัสๆผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแบบมือไม่ทองหรือไงนะผมก็เปิดไปธรรมดานะผมไม่ได้แบบเอาเอ้ยเอ้ยยังปีอะไรวะปีอะไรวะ แบ็ค นิวเจน ใครอ่ะโอ้12,000 111ว่ะ ไอ้เหี้ยถ้าสัก115ขึ้นเนี่ยแม่งแจ่มนะครับลิวาเมนโต มาลุยต่อครับน่าจะซ้อมตั้นนะดูจากชุดแล้ว นะฮะโอ้โหดูดิ PTR ไม่มาว่ะบวก8โอ้ดิโก้โลเปส 4,000 โอ้โหนี่คือดวงกูหมดแล้วเปล่า ไม่ไปดิ เฮ้ยมาแล้ว PTR เม็กซิโกกองหน้า ชิชาโต้ ไม่แพงนะ ชิชาริโต้113ก็ดีนะก็ยังดีนะ 15,000 เอาไว้เป็นวัตถุดิบตีบวกได้นะโอ้โหนี่คือรู้เลยอะว่าคลิปที่แล้วนี่คือกูโคตรเทพสัตว์อะเทพซ่า007อะไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูต้องงัดไม้ตายก้นหีบมาใช้เหรอปานตะวันไหมโอ้โหไม่ไปว่ะ ลูก กูไม่อยากจะทวงบุญคุณนะลูก นี่กูยกมือมาคุยแล้วกูคุยกับมือกูใหม่กูจำได้แล้วใช่ไหมลูกลูกอยากให้พ่อคุยด้วยใช่ไหมเออคลิปที่แล้วอ่ะมึงจัดไว้ซะหนักเลยลูกกูไม่ได้มาซ้ำอีกรอบเนี่ยลูกมึงดูผลงานมึงลูกไอ้เหี้ยกูก็โมไว้ซะเยอะในคลิปที่แล้วอ่ะลูกพ่อนอนกลางวันเหรอไอ้เหี้ยตื่นก่อนเอาไงลูกไงพ่อทำไงฮะอะไรนะอ๋อกองแย่งไปสู่สุคติหมดแล้วสูญพันธุ์หมดแล้วแล้วไงอ่ะลูกก็โชว์ไปดิกองชงกองเชียร์ลูกก็ไม่อยากอันนี้เหรอโชว์เทพอ่ะลูกโชว์เทพอ่ะจัดไปลูกให้พ่อใช้ปานตะวันเลยไหมปานวารีเหรอฮะปานวารีหรือแบบที่สองเหรอได้อ่ะจัดไปนะปานวารีแบบที่สองลูกนะมาจัดไปท่านผู้ชมลูกกูมาแล้วเมื่อกี้ลูกกูนอนกลางวันตอนแรกลูกกูนึกว่ากองแช่งแม่งสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่จริงไม่นะยังเหลือนะแล้วตัดรากถอนโคนกองแช่งนะลูกนะปานวาลีรูปแบบที่สองลงไปตีฟองให้น้องๆดำน้ำลงไปบุ้ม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  ไปเลยนะครับผมเจ้าวันนี้ปานวารีตีฟองเฮ้ยไฟมาไฟมาบาซินบาซินกังรับ ยังไงลูกให้จะตัวอะไร โอ้ เฟอร์นันดินโญ่ โอ้ลูกแพงกว่าตัวเมื่อกี้นิดเดียวเองลูก มึงจัดให้แบบ แสนล้านเลยมึงได้ไหมมึงยังได้อยู่ไหมเนี่ย มึงไหวป่ะฮะอ๋อเพิ่งตื่นเหรอไปสุดท้ายแล้วลูกหมดแล้วนะ10,000เนี่ยมึงต้องตั้งใจแล้ววะจังหวะนี้วิทยาไม่เอาแล้วนะลูกขอปีเทพๆหน่อยลูก ไปลูกเกลือสองไปแล้วนะปานเอมี่เหรอลูกชอบไหมชอบขาวโอเคลูกปานเอมี่ได้ลูกจัดไปมาปานเอมี่ แล้วมันไปอย่างอื่นไม่ได้ลูกเอมี่แล้วก็ไปแบบจิมิอะไรอย่างเงี้ยลูกมันติดเหลืองลูกเอาปานตะวันนี่มานะมาลูกจัดไปปานตะวันอยากเปิดการให้มันต้องฟันน้องอีมิให้ดิ้นพันพันกดไปเลือก จังหวะนี้ จัดไปหน่อยโอ้ ไอสัตว์ โอ้ยเกลือจังวะรอบไปแล้วทำไมกู <laughs> โคตรคุ้มเลยวะไอ้สัส ไอ้เหี้ยหมื่นเท่ากันรอบนี้แม่งเกลือเหี้ยเลยวะชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้98บวกนะมากูเปิดด้วยตัวเองแล้วกันลูกกูแม่งไม่ไหวแล้วลูกกูโดนรีดเร้นจักระไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีขีดจำกัดสายเลือดที่แบบว่าโคตรโหดบางคนเนี่ยเกิดมาไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนไม่ว่าจะฝึกฝนมากเท่าไหร่ก็เปิดการ์ดไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวของผมแม้แต่นิดเดียวนะครับผม เพราะว่าผมนั้นมีสายเลือดที่เรียกได้ว่าเป็นความสามารถขีดจำกัดสายเลือดของหมู่บ้านคิริงาคูเดะเป็นวิชาลับสุดยอดวิชานินจาเปิดการ์ดโคตรมือทองพรสวรรค์สรรหาน้องเอมิฟูกาดามาเถอะไอสัตว์กูไม่ไหวละจัดไปท่านผู้ชม มา ไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเบ็กยากิตอีเบ็กแบ็กโอ้แบ็กไอสัตว์ใครใครใคร ใครครับ แกลี่เนวิล113ไม่เกิน113เลยปะ ไอ้สัตว์ฟังอะไรพี่โอ้ ฟังเสียงกงแช่งเหรอพี่กงแช่งแม่งตายห่าหมดแล้วพี่ โอ้แกลี่เนวิล สมัยแบบหนุ่มเฟี้ยวหล่อๆเลยนะหล่อๆเลยนะโอ้สมัยเป็นหนุ่มนะครับไม่พ้น113ว่ะโอ้มึงจะเยี่ยมทำไมพี่ไม่เยี่ยมอันนี้ไม่เยี่ยมแม่งเอ้ย <laughs> มาท่านผู้ชมใบสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะผมเคลียร์ทีมไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมต้องเอาไอ้บวก8ตัวกากาที่ผมเก็บไว้เนี่ยจริงๆบอกว่าเก็บสะสมไว้เป็นความทรงจำเอามาเล่นบ้างเวลาอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่าคือเข้าใจปะว่าเราเปิดได้กับมือเราผูกพันกับมันนะทีนี้คือมันไม่มีที่เก็บแล้วช่องทีมันมีน้อยเหลือเกินผมก็ต้องเอาความทรงจำของผมมาย่ำยีโดยการเอามาตีทิ้งเอามาปลดทิ้งเอามาขายทิ้งอะไรก็ว่ากันไปเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวต่อไปได้นะไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากแค่ไหนทุกปัญหาก็มีทางออกเสมอถ้าตู่ออกไปแล้วทุกปัญหาก็จะคลี่คลายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขอร้องละนะตู่ไปเถอะอย่าอยู่ต่อเลยไม่ไหวละไม่มีจะแดกกันแล้วเข้าใจไหมนะ รุ่นกุลิตไอคอน มากูกดเลย มาแน่นอน ไฟ ทุกครั้งที่กูเกลือมันไม่มีใครที่อยากอยู่เคียงข้างคนที่เกลือแบบกู จะมีแค่การลินชาเท่านั้นแหละที่อยู่กับกูตอนกูเกลือเนี่ยไอ้เหี้ย มึงมาเมื่อไหร่นี่กูเกลือตลอด